เพื่อนๆลองสังเกตตัวเราเองสิครับว่าพอเวลาเราอยากจะซื้อสินค้าอะไรบางอย่าง ส่วนใหญ่แล้วเรามักจะอยากได้ก่อน แล้วค่อยตามด้วยเหตุผลว่าทำไมเราถึงจะต้องซื้อสินค้าเหล่านั้น ซึ่งจริงๆอ่ะนี่คือความเป็นปกติของมนุษย์ครับที่ตัดสินใจซื้อสินค้าด้วยอารมณ์ และถ้าเกิดเราอยากได้มากพอ เดี๋ยวเราจะพยายามหาเหตุผลว่าทำไมเราต้องซื้อสินค้าเหล่านั้น เพราะฉะนั้นเริ่มแรกเลยครับ ถ้าเราอยากจะปิดการขายให้ได้ เราต้องสร้างอารมณ์ในการอยากได้สินค้านั้นๆให้กับลูกค้าครับ สวัสดีครับ ผมบุรินทร์จันวิชัยนะฮะ นักธุรกิจในทีม Elite เอส ซี ทีมออนไลน์เบอร์หนึ่งของบริษัทจอห์นคอย ก็อย่างที่ผมบอกไปครับผมว่าการตัดสินใจซื้อสินค้าอะไรบางอย่างของลูกค้าเนี่ย เราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันเป็นคนมีเหตุผลนะ ซื้อทุกอย่างมันมีเหตุผลทั้งสิ้นเราสามารถจะบอกสาเหตุได้ครับว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้ที่เราซื้อมาเนี่ยด้วยสาเหตุอะไร แต่เชื่อไหมครับพอเวลาเราขุดฉุกคิดเข้าไปจริงๆลึกๆลงไปแล้วเนี่ยเรามักจะสนใจหรืออยากจะได้สินค้านั้นๆก่อนความอยากคืออารมณ์ครับ พอเราอยากได้ปุ๊บเราจะพยายามหาเหตุผลว่าเราจะซื้อหรือไม่ซื้อดี เห็นไหมครับว่าเหตุผลมันจะตามมาหลังจากอารมณ์ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอยากจะปิดการขายเราต้องกระตุ้นอารมณ์ของลูกค้าให้อยากซื้อสินค้าจากเรา ซึ่งการกระตุ้นอารมณ์ของลูกค้านะฮะ มันมีอยู่สองอย่าง นั่นคือกระตุ้นให้อยากกับกระตุ้นให้กลัว มันได้ทั้งสองอย่างครับ อาจจะกระตุ้นเพื่ออยากว่า เฮ้ย ถ้าเกิดว่าคุณซื้อสินค้านี้ไปเนี่ย คุณจะได้ประโยชน์อะไร คุณจะมีชีวิตที่ดียังไง คุณจะได้สิ่งดีๆแบบไหน นี่คือกระตุ้นจากความอยาก ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือกระตุ้นจากความกลัว ความกลัวตรงที่ว่ากลัวสูญเสีย กลัวที่ถ้าเกิดไม่ได้ซื้อสินค้าเนี่ย มันจะโหดร้าย ทำให้เราสูญเสียอะไรบางอย่าง รู้สึกว่าเสียสักอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดเราไม่ซื้อสินค้านั้นๆอ่ามันก็จะมีสองเหตุผลนี้นะครับ ซึ่งทั้งสองเหตุผลนี้ถามว่ากระตุ้นแบบไหนดี มันขึ้นอยู่กับบริบทณวันที่เราไปปิดการขายเขาว่าเขาเห็นว่า ความอยากของเขามันใหญ่กว่าความกลัวหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดเราไม่รู้เลย หรือว่าเราอัดคลิปเพื่อจะปิดการขาย เราไม่รู้แล้วลูกค้าคนนั้นน่ะเขามีโมเมนต์แบบไหน เขาทำอะไรแบบไหนเนี่ย ผมแนะนำว่าควรจะกระตุ้นด้วยความกลัวครับเพราะความกลัวเนี่ยมันจะมีแรงขับเคลื่อนแรงมากกว่าความอยากซะอีกนะครับ มนุษย์เราเนี่ยกลัวครับ ถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น มันคือจิตใจพื้นฐานของความเป็นมนุษย์อยู่แล้วครับ ที่ต้องการเอาตัวรอด ต้องอยู่ต่อไป ถ้ายิ่งเป็นสมัยก่อนยุคดึกดำบรรพ์ก็จะกลัวหวาดระแวงใช่ไหมนอนหลับไม่เต็มอิ่มเพราะว่ากลัวตัวนั้นตัวนี้มากินเรา นี่คือความกลัวที่มันฝังอยู่ในมนุษย์อยู่แล้ว เหมือนการสูบบุหรี่ครับ ถ้าเกิดตรงบนซองเขาเขียนว่าถ้าคุณไม่สูบบุหรี่ คุณจะมีอายุยืนขึ้น อ่า เพื่อนๆก็อ่าใช่ก็จริง แต่ถ้าเกิดเราเขียนว่าถ้าเกิดคุณสูบบุหรี่ จะทำให้คุณตายไวขึ้น จริงๆสองประโยคนี้เนี่ยผลลัพธ์ของมันก็คือเหมือนกันเลยจริงไหม แต่ประโยคไหนมันเอฟเฟกต์มากกว่ากันล่ะ ประโยคแรกคือถ้าคุณไม่สูบบุหรี่คุณจะอายุยืนขึ้น กับถ้าคุณสูบบุหรี่เป็นประจำคุณจะตายไวขึ้น อย่างไหนมันเอฟเฟกต์มากกว่ากันฮะ อย่างที่สองเนาะ อันที่ถ้าคุณสูบบุหรี่คุณจะตายไว เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดสูบบุหรี่ปุ๊บฉันจะต้องสูญเสียอายุไขที่มันสั้นลงอย่างเงี้ย อ่า เห็นไหมฮะ ว่ามันจะเกิดเอฟเฟกต์มากกว่าที่แบบว่าถ้าเกิดว่าไม่สูบบุหรี่เลยเนี่ย คุณจะอายุยืนเนี่ย ก็เออ ก็เฉยๆ ก็ใช่ แต่จริงๆทั้งสองประโยคนี้เนี่ย มันคือผลลัพธ์เดียวกันเลยนะฮะ เพียงแค่ว่าเอฟเฟกต์หรือความรุนแรงความกระแทกใจเนี่ย ความกลัวมันจะมีบทบาทมากกว่า บางทีเราอาจจะรู้สึกว่ากลัวสูญเสียแค่หนึ่งอย่างเนี่ย กลับได้ห้าอย่าง บางทีกลัวสูญเสียแค่หนึ่งอย่างอาจจะมีน้ำหนักมากกว่าได้ห้าอย่างอีกนะฮะ เพราะฉะนั้นพอเวลาเราไปที่ตามห้างร้านต่างๆเนี่ย ถ้าเกิดว่าเขาทำโฆษณาว่าถ้าเกิดคุณซื้อสินค้าที่นี่ หนึ่งพัน บาท คุณจะได้รับ gift voucher สามร้อย บาท เราจะไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ใช่ไหมฮะ แต่ถ้าเกิดเขาเขียนว่าซื้อสินค้าวันนี้ลดทันที ซื้อสินค้า หนึ่งพัน บาทวันนี้ลดทันที สามสิบเปอร์เซ็นต์ save สามร้อย บาท อย่างไหนมันมีเอฟเฟกต์มากกว่ากันฮะ gift voucher สามร้อย บาท กับลดทันที สามร้อย บาท อันไหนมีเอฟเฟกต์มากกว่ากัน ลดทันทีจริงไหม เพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ย ถ้าเกิดว่าฉันไม่ซื้อเนี่ย ฉันจะต้องสูญเสีย สามร้อย บาทที่เป็นส่วนลดนี้แน่เลย ผิดกับ gift voucher เลยฮะ gift voucher ถ้าเกิดว่าคุณซื้อ หนึ่งพัน บาท คุณจะได้ สามร้อย บาทเงี้ย มันก็จะรู้สึกว่า มัน มันก็ดีนะ แต่ว่า เอฟเฟกต์มันยังไม่เท่ากับคำว่า save สามร้อย บาท สามารถ save ในกระเป๋าคุณได้ สามร้อย บาท อันเนี้ยมันรุนแรงมากกว่า มันเกิด เอฟเฟกต์มากกว่า เพราะฉะนั้นคำว่า gift voucher ถึงแม้ว่าจะมี เอฟเฟกต์ก็จริง แต่มันยังไม่กระแทกใจให้ตัดสินใจซื้อมากเท่ากับประหยัดได้ถึงกี่บาทกี่บาทว่าไป อันเนี้ยมันเกิดเอฟเฟกต์มากกว่า มันอยู่ในขั้นพื้นฐาน มันอยู่ในเรื่องของความกลัวนี่แหละครับผม และนอกจากนี้นะฮะ คำยอดฮิตเลยครับ ชิ้นสุดท้ายวันนี้เท่านั้น นาทีนี้เท่านั้น สิบ นาทีนี้เท่านั้น สิบ คนแรกเท่านั้น นี่คือการกระตุ้นกับความกลัวครับ เรากลัวที่จะสูญเสีย เรากลัวที่จะไม่ทันโปรโมชั่นนี้ เพราะฉะนั้นระหว่างคำว่าราคานี้เป็นราคาที่ดีที่สุด กับมีแค่ชิ้นนี้ชิ้นสุดท้าย เอฟเฟกต์มันต่างกันลิบลับเลยนะครับ ทั้งทางที่ทั้งสองตัวนี้ความหมายมันคล้ายคลึงกันเลยครับ สุดท้ายแล้วมันคล้ายคลึงกันมากๆเลย แต่ชิ้นสุดท้ายเนี่ยมันกระตุ้นแบบฉันถ้าฉันไม่ซื้อนี่ฉันเสียดายแน่เลย ถ้าเกิดอยู่ดีๆพรุ่งนี้ฉันอยากได้ขึ้นมา แล้วโปรโมชั่นหมด โอ้โห เสียดายมากๆเลย มนุษย์จะกลัวแบบนี้ครับ กลัวมากกว่าราคาที่ดีที่สุดซะอีกนะครับ อันนี้เนี่ยมันอยู่ในหลักการที่ว่ายิ่งขาดแคลนยิ่งรู้สึกอยากได้ และมีความน่าสนใจ มากกว่าคำว่าราคาดีที่สุดครับ เพราะอะไรถึงเป็นอย่างนั้นล่ะ เพราะเรากลัวพลาดโอกาสไง มันชิ้นสุดท้ายแล้วไง เรากลัวที่จะสูญเสียอะไรบางอย่าง มันคือโอกาส ถึงแม้บางครั้งบางทีเราเรายังไม่เสียเลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าเกิดฉันไม่คว้าไว้ ฉันจะเสียอะไรแน่ๆเลย คิดและเสียดายนะครับ เพราะนั้นสรุปง่ายๆเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าของเราเพียงแค่รู้ว่าการซื้อสินค้าของเราไปใช้เนี่ย แล้วเขาจะได้ประโยชน์อะไร บางครั้งบางทีมันอาจจะไม่กระตุ้นความรู้สึกอยากได้ เท่ากับการที่เราบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ยอมเปลี่ยนตัวเอง ยังไม่ยอมใช้สินค้าจากเราเนี่ย คุณจะสูญเสียอะไร คำคำนี้มันมีเอฟเฟกต์มากกว่าครับ เพราะฉะนั้นไอเดียนี้ผมจึงสรุปได้ครับว่ามนุษย์เราตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่ด้วยอารมณ์ความอยาก อยากได้ อยากซื้อ อยากมี อยากเป็นเจ้าของ อยากครอบครอง แล้วเดี๋ยวเหตุผลมันก็จะตามมาสำทับครับว่าทำไมเราถึงต้องครอบครองทรัพย์สินเหล่านั้น และการกระตุ้นให้ลูกค้าต้องขับเคลื่อนอะไรบางอย่าง หรือตัดสินใจอะไรบางอย่างนะฮะ กระตุ้นความอยากยังไม่เกิดกระแทกใจเท่ากับกระตุ้นให้เกิดความกลัว ไม่ว่าจะกลัวอะไรก็แล้วแต่ กลัวอนาคตก็ตาม หรือกลัวสูญเสีย กลัวเสียดาย กลัวพลาดโอกาส ทั้งหมดทั้งมวลนี้มันกระแทกใจและน่าสนใจมากกว่ากระตุ้นให้เกิดความอยากจะได้ซะอีก แต่อย่างไรก็ตามนะฮะ บริบทเหล่านี้มันก็ขึ้นอยู่กับณเวลาที่เราไปปิดการขายว่าลูกค้าของเราเนี่ยเขาเห็นประโยชน์ที่เขาจะได้รับหรือเห็นความกลัวอย่างไหนมากกว่ากัน แล้วก็กระตุ้นตรงนั้น หาเชื้อไฟให้เจอ แล้วจี้เชื้อไฟนั้นให้ถูกจุด และลูกค้าก็จะตัดสินใจปิดการขายกับเราได้ง่ายมากขึ้นนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะใครเห็นว่ามีประโยชน์นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ใครที่มีข้อสงสัยและเพิ่มเพิ่มเติมนะฮะคอมเมนต์บอกผมได้เลย แล้วพบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ